ขอบคุณผูกเลี้ยงเศรษฐกิจปรบมือให้ตัวเองด้วยพี่น้อง
คุณเราไป
สุดยอดมากๆนะครับที่พี่น้องช่วยกัน ชัยชนะนี้คือของประชาชนทุกคนที่ช่วยกัน
สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าไปตามก่อนค่าเช่าค่าซ่อมเซบ้าน
ขอบคุณครับ
นะครับเออขอบคุณมาขอบคุณมาครับ
รายงานพี่น้องให้ไปใจนะครับ
สวัสดีครับเมวว่า อ่า ถูกต้องครับ
พี่น้องครับรายงานสถานการณ์จุลีปตมาขอบคุณพี่น้องได้ทำหน้าที่ส่งจดหมายเตือนมานึกถึงนายกรัฐมนตรีการเลือกตั้งเสร็จแล้วให้เหรียญเยียวยาชาวบ้านให้เหรียญห้าขาตรงเรื่องชาวบ้านได้แล้ว
ตัดผมเหรอตัดผมเหรอ ได้ได้ได้ ขอบคุณหมาขอบคุณหมาเออ
ขอบคุณขอบคุณครับอาเหลียงมาล่าขอบคุณมากมาก
ขอบคุณถูกใจชนะถูกเสียงแต่พี่น้องหมอไป นะครับเธอขอบคุณมากอะไรหลายที่ปอง ของประตาเธอ
เ
เอาที่ขอจังหวัดจังหวัดไอ้จังหวัดอะไรเลยนี่เออจะกินได้สตรอเบอรี่
ดี๋ยว ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเราจุดแป๊บเดียวพี่นะเราจุดแป๊บเดียวจะเปิดปองกันนะ เพราะเดี๋ยวเต็มอยู่ในตำรวจในท้ายนะ
เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมา เฮ้ยขึ้นมาเออฮัลโหลฮัลโหล
อีไปเร็ว
ฮัลโหลฮัลโหล
ขอบคุณมากที่ให้ติ๋มมาเนี่ยนะขอบคุณมากเออ
ขอบคุณนะครับ ฝากกันนะฝากฝากเล็กๆหน่อยนะ กินกับข้าวกับเบียร์ขอบคุณนะครับฝั่งนี้ขอบคุณมากจ้าร้านเปิดแล้วจ้า ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากลูกพี่ในหัวเจ้าแก่ขอบคุณครับ แลนเทิร์นขอบคุณมากแลนเทิร์นโฮเทล
เออขอบคุณมากนะ
เกียร์ปิงเกียร์ปิง
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากพี่
พี่ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากแม่ขอบคุณมากพี่
ร้านเกียร์ปิง แม่ครัวเกียร์ปิงเด็กเดิมขอบคุณมากๆไอ้เฮียขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ปิงขอบคุณมากอย่าปิงขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมาก
รี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ในกับพี่น้อง
ใช่ซองใช่ซอง
หนึ่งใน
ใช่ซอง
สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าเสียงพี่น้องครับที่มีส่วนในการสร้างประวัติศาสตร์ ใครก็เสียงคนหนึ่งในสามหมื่นสองพันสองร้อยห้าเสียงนั้นที่แล้ว บรรยากาศวันนี้หาดใหญ่เป็นไปอย่างคักคึกมากๆนะฮะพ่อแม่พี่น้องสองข้างทางออกมา
คึกคักคึกคัก
แสดงความยินดี
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ร้านสวนสำราญ ท่านเล่าศักดิ์นะครับให้การสนับสนุน
ตอนไปไปเร็วกับตอนไปเร็วกับ
โอ้ แฟนทางแห้งเก็บ
ก่อน
แม่ขอบคุณมากๆนะครับดีใจไหมดีใจไหม
นะครับขอบคุณมากพี่น้อง
ผู้คะแนนธรรมชาติของเรา นะตามทุกเวทีเลยขอบพระคุณมากๆขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ ทุกคะแนนเสียงที่มอบให้กับจุรีนะครับจุรีนุ่มแก้วเมื่อวานนะครับขอบคุณมาก
หลังจากนี้คำ
นะครับพี่น้อง นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้จุรีมาขอบคุณพี่น้อง ที่ไว้วางใจ ให้จุรีนุ่มแก้วไปเป็นตัวแทนของพี่น้องในเขตสองครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณทุกคะแนนเสียงเมื่อวานนี้ นะครับที่เลือกเบอร์หนึ่งให้ได้ที่หนึ่งครับเมื่อวานนี้ ขอบคุณมากครับพี่น้องครับขอบคุณ
ด้านหน้ามีป้ายขออนุญาตอ่านขับรถช้าๆนะฮะขออนุญาตอ่าน รักจุรีมากมากยินดีสู้สู้ ยินดีจ้าสอสอคนใหม่ยินดีจ้าจุรีสู้สู้
ยินดีสสคนใหม่
ไหนขอเสียงคนรักจุรีหน่อยแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากมากครับ
พี่น้องชาวสายสองทุกคนนะครับขอบคุณนะครับทุกคะแนนเสียงเมื่อวานที่เลือกเบอร์หนึ่งให้ได้ที่หนึ่งวันนี้นะครับจุรีมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคะแนนเสียงครับที่ไว้วางใจกับการเมืองสุจริตนะครับพี่น้องครับขอบคุณมากๆพี่น้องชาวสายสองทุกท่านนะครับ
ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้จุรีนุ่มแก้ว
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับเฮีย ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากมากเลยพี่เออขอบคุณมากพี่เดี๋ยวขอโทษด้วยนะ เจอ ขอบคุณมากนะ พี่ตาพี่ตา ขอบคุณด้วยพนักงานพี่ตาลนะทุกคนทุกท่าน
หาใจโลหะกิจครับขอบคุณมากมากประหลัดตีขอบคุณมากมาก
ขอบคุณมากครับจุรีมาขอบคุณในช่วยใส่เพื่อนนึงไงพี่นะ นะขอบคุณมากเออ
ขอบคุณมากมากครับทั้งสองข้างทางเลย
ขอบคุณมากมากครับพี่ขอบคุณมากมากเลย
ขอบคุณพี่
ขอบคุณมากมากครับ
ขอบคุณมากมากคุณพี่
เออ ขอบคุณมากลูก
ล้านหน้าล้านหน้า
ขอบคุณมากมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เฮียชายเฮียชายขอบคุณมาก
ขอบใจ ถูกไหมถอยหลัง
กินโยกกินโยก
ขอบคุณพี่น้องชาวกิมยงด้วย ขอบคุณพี่น้องชาวกิมยงด้วย
คุณพี่ขอบคุณมากจะไปดีทมิตใช่ไหมขอบคุณมากคุณพี่
ขอบคุณมากนะพี่ ขอบคุณมากมากเออเอาตรงตรงเส้นรู้ที่เข้างานเรียนอยู่เนี่ยยังไงอยู่ เออขอบคุณมากนะจริงๆเลย ไม่ได้พวกเจอแล้วความสำเร็จนี้มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ นะครับขอบคุณพี่น้องชาวกิมยงด้วย เออเดี๋ยวลงไปลงไปไปแน่นอนเด้อไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันไปแน่ฉันไปแน่
อันนี้ก็อยากเวียนให้ตัวตัว ก่อน
เดี๋ยวฉันเวียนในทัวร์ก่อนเลยฉันเวียนในทัวร์ก่อน
แต่เรื่องคน
ฉันเวียนในทัวร์เดี๋ยวใจลูกเดียวฉันเวียนในฉันเพื่อนก่อน
เรื่องคนเรื่องคนก็คือหมาเรื่องคน แต่เรื่องคนอยากถุงวัง
ขอบคุณหมากับพี่
พวกกันเนี่ย
ขอบคุณหมาเบียร์ ฉันมาฉันมาแน่นอนเออเธอเดี๋ยวฉันเวียนในทัวร์ก่อนมันไม่ทันเดี๋ยวมันมือแล้วมันเดี๋ยวไป เออฉันไปอยู่แล้วเดี๋ยวฉันเวียนในทัวร์แป๊บเดียวใจ เออมาแน่แต่ไม่ต้องว่าฉันข้ามอยู่ทุกวันอยู่เดียวแต่ไม่ต้องร่วง ขอบคุณหมาเด้อขอบคุณทุกๆคะแนนเสียงในบอกมาให้พี่น้องนะ ขอบคุณหมาขอบคุณหมา ขอบคุณพี่น้องชาวกิมยง เธอขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคะแนนเสียงเลยพี่น้อง ขอบคุณมากๆนะครับจากหัวใจเลย ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากๆเฮีย
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆเอามาลา
ร้านขายยาร้านขายยา
แม่บอกมาลาพี่แม่บอกมาลา เออขอบคุณมากนะ เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาอยู่แล้วเดี๋ยวไปทำงานเดี๋ยวจะเปลี่ยนในตัวทัวร์ก่อน เออ เออ เออขอบคุณนะ ขอบคุณที่ช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์เอาปีสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากเด้อ นะกลุ่มไทยกลุ่มไทยกลุ่มไทยสาขาหาดใหญ่
ขอบคุณมากวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมา
ขอบคุณมากมากนะครับ
โตบาง
ขอบคุณบางสโตด้วยขอบคุณหมาเดียว แฟนซีแฟนซีขอบคุณหมากับหลานแฟนซีขอบคุณหมากับบรรดาพี่น้องผู้ประกอบการเจ้าของกิจการนะครับช่วยกันใช้เบอร์หนึ่งให้เปล่าๆเป็นคะแนนบริสุทธิ์เตศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพลังของชัยชนะในครั้งนี้ มาขอมาให้พี่น้องชาวไส้มิ้นทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณหมาปีขอบคุณหมาครับ
ที่นี่ครับ
ฮัลโหล
ตลาดโตขอบคุณมากๆพี่
ฮัลโหลครับ
แบนดาลิน
ออกมาไม่โอนหน้าที่ก่อนไม่โอนหน้าที่เพื่อน
สเตชั่น
โอเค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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถึงบ้านเดี๋ยวผมไปตัวหานะ
ขอบคุณ
โอเคโอเคเพื่อนได้ครับ
มาเรียนแล้วเยอะ
มาใส่บัตรให้ขอบคุณมากๆเยอะ ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณมากลูกพี่
ขอบคุณมาลูกอ้วนด้วยจะรีบมาลูกอ้วนจะรีบมา ขอบคุณมาไงว่าเออ ไปเราลูกพี่ พี่อิงขอบคุณมากด้วยพี่อิงน่ารักมากขอบคุณมากเด้อขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เออขอบคุณนะ ขอบคุณด้วยนะครับไอสเตชันพี่อิงขอบคุณมากพี่อิง
คุณ ครับขอบคุณมาก ฝั่งนี้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อ่อนไหวขอบคุณมาก คุณต่อขอบคุณมากมากท่าน
ขอบคุณมากเด้อขอบคุณมากขอบคุณมากเด้อ
ขอบคุณท่านสอทอด้วย
ขอบคุณนะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมาครับขอบคุณต่อเกในหัวทุกคนทุกท่านนะคงอามาอีด้วยนะ ขอบคุณด้วยที่ช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่เออ
ขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกคนทุกท่าน
ขอบคุณมากมากพี่เออ
พี่สวัสดีครับขอบคุณมากพี่
ขอบคุณมากครับต่อแกขอบคุณมากครับต่อแก
พวกเรามั่นใจครับแข็งแรงครับ
เด้ อขอบคุณมากนะเด้อนะ
ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณมากเด้อขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เออเอาอาจารย์
ฟังนู้นฟังนู้น
ขอบคุณมากเออ ขอบคุณมากมากนะครับ พี่ขอบคุณมากขอบคุณมากลูกพี่ ขอบคุณพี่น้องเจ้าหาใจทุกคนทุกท่านนะครับที่
ขอบคุณมากพี่ พยายามพยายามขอบคุณมาก
ช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณทั้งบ้านเลย
ขอบคุณมากพี่เก้ขอบคุณมากเก้
ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณที่ช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์นะครับ
เรียนเองขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณมากเธอที่ช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์ ขอบคุณมากมาก เออ ขอบคุณมากสุดด้วยนะ เออขอบคุณมากมากเด้อ
พระแก่ที่นี่ขอบคุณมากๆครับ
ตอนนี้ก็รุ่นนะเรื่องไงใช้สุดใจอะไรหนุ่มสบายใช้เก่งยิน
อ่าซอฟต์พาวเวอร์
อ่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่น้องที่อยู่บริเวณไส้หนึ่งมีรอบไส้เลยนะครับที่ช่วยกัน ไส้เบอร์หนึ่งไงแต่ว่า เป็นจริงแล้วพี่น้องที่พี่น้องช่วยกันมันเกิดเป็นผลแล้ว
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆพี่น้องเออ ขอบคุณมากพี่เออ
ขอแต่แบงค์ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่เบียร์เราหากันหนึ่งเดือนว่าว่า ที่ฟ้าที่ฟ้าหัวใจที่ฟ้าขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูแค่หลังเลย ขอบคุณมากพี่ ค่อยลงเลย
วัดนี้ครับเต้ขอบคุณหมาจุลีมาขอบคุณพี่น้องนะจากหัวใจนะครับที่ช่วยกัน ขอบคุณหมาเด้อ ขอบคุณหมาที่ช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์ด้วยนะพี่น้องเจ้า
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวันนี้ครับ นะครับที่ช่วยกันมานะครับ
ขอบคุณมากเจ๊หน่อยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากพี่เออ
นี่ต้นเปิดเพลงได้ไหมครับแม่ขอบคุณมากมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากพี่ ขอบคุณมากๆนะครับ
เล่นเพลงไม่คิดจะไม่พี่ต้นทำได้ทำได้
เออขอบคุณมากนะไอ้ยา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 แต่บ่ายใจบ่ายใจบ่ายใจ
ได้เลยได้เลย ได้เลยนะ
ขอบคุณมากเด้อ เออขอบคุณมากนะครับ
โอ้ดีครับขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับเออขอบคุณมากนะ
เดี๋ยวเริ่มแรกขอบคุณมากขอบคุณมากมาก
ขอบคุณมากมากเยอะ
อยากขอเจ้ามือพี่ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณมากมากนะครับพี่น้องชาวไทยนึงนะ
ขอบคุณมากมากครับ
ขอบคุณมากเยอะ เออขอบคุณมากนะ
คลิปจบขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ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 ฝากด้วยฝากด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เฮ้เด้อ ขอบคุณมาก
เอ้ยพี่น้องนะครับที่อยู่บริเวณสุดไฟหนึ่งตรงนี้พี่น้องนะวันนี้จุลีเดินทางมาขอบคุณพี่น้องทุกคะแนนเสียงที่มอบให้นะว่า ขอบคุณที่ใจให้เบอร์หนึ่งเด้อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเด้อ
ได้
ขอบคุณมาก
สี่เก้า
ขอบคุณมากเอา
เหรอ
ขอบคุณมากสไปเดอร์แมนไอติมสไปเดอร์แมน
เอาเอาเอาไอ้เจ๊เจ๊
เออขอบคุณมากนะ ให้กำลังใจให้กำลังใจสู้กันต่อไปเรา ขอบคุณมากมากนะครับทุกความไว้วางใจเด้อ ขอบคุณมากเลยนะ เออ เออ ขอบคุณมากเด้อ
หลบขึ้นรถมากันหน้าครับ เบรกกันแน่นหนักแล้วนะ
ขอบคุณพี่น้องทุกคน ขอบคุณมากมากพี่น้องเอาปลาเกี้ยวปลาเกี้ยว เหรอ ปลาเกี้ยว เดี๋ยวก็เคยเวียนพื้นกาใต้กลางเอาข้าพ้นมงคลไปดูนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณมากมากเด้อขอบคุณมากมากพี่เออ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
สุดยอด
ทุกเบอร์เธอจ๋าขอบคุณมาก
ขอบคุณทุกเสียงเทศักดิ์สิทธิ์
ขอบคุณมากเนี่ยที่อุปกรณ์มาเนี่ย
ขอบคุณมากเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่า
พี่ตันเหลียวฟ้าพี่ตันเหลียวฟ้า
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า
ขอบคุณทุกเสียงเทศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวไปบ้านนาบานเดี๋ยวบ้านนาบาน
ไปรอที่บ้านได้ไหมแก้ว
ได้ได้เดี๋ยวจอกันหน้าจอกันหน้าจะแบบเล็บที่นู้น
ทางนี้ทำนี้ทุกปีนี้ทำเล็ก
สวัสดีสองพันคนด้วยเด้อวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องชาวหาดใหญ่ ชาวบองชาวเผาพี่น้องทุกคนที่ช่วยกัน เอาตัวเนี้ยไปไหน มากับเมียคนนี้เราวันนี้ ฮะ โอเค เออ ต้องคนดูมาตามเลยพี่เอง ขอบคุณมาครับขอบคุณมาครับ
ต่อต่อไปใต้ที่แปดติดต่อใต้กลางเลยเดี๋ยว ครับไปเข้าทางบ้านช่วยปลายอยน้อง
พี่น้องเจ้าเลื่อนเพชร พี่น้องเจ้าเลื่อนเพชรขอบคุณมากมาก ขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณจากหัวใจหลักตามมาหลักตามมาหลักตามมา
ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้า
โอเค
ไปเลยน้องตอนไปเลย
ขอบคุณหมาเด้อ ขอบคุณพี่น้องชาวเลื่อนเพชร เด้อขอบคุณหมาเด้อขอบคุณหมา ขอบคุณพี่น้องชาวเลื่อนเพชรด้วยนะพี่น้องนะ สวัสดีครับ เดินทางมาขอบคุณพี่น้อง
ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับจุลีและทีมงานพรรคประชาธิปัตย์วันนี้เดินทางมาขอบคุณทุกคนทุกท่าน พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้ได้โปรดได้รับรู้รับทราบว่าจุลีมากราบขอบพระคุณด้วยหัวใจด้วยพลังอันบริสุทธิ์พี่น้องครับการเมืองที่เข้าเกิดขึ้นแล้วในประวัติศาสตร์จากตรงนี้
ขอบคุณมากเด้อ
ขอบคุณมากเลย
สวัสดีครับพี่น้องขอบคุณนะพี่น้องนะ สวัสดีพี่น้องด้วยทุกคนทุกท่านนะครับ
คุณแขกขอบคุณมากครับสวัสดีพี่
ขอบคุณมากเด้อขอบคุณมาก
ดีนะสวัสดีจ้า
เด้อขอบคุณนะ
ขอบคุณมากครับพี่
เจ๊ขอบคุณมากขอบคุณมากเด้อ
เจ็บขาตรงนี้น้องใจ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเด้อ
นี่โจ๊กนี่โจ๊กขอบคุณมากครับนี่
ขอบคุณมากครับแกอีโจกอีโจกขอบคุณมากครับ
แขก แขกร้อยจุ๊บร้อยนัดก่อนก่อนขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมากมาก วันเดียวชัยชนะมาให้ทุกคนแล้วลุงโจกลุงโจกขอบคุณลุงโจกด้วย
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
นะครับวันเดียวลุงโจกเองให้การสนับสนุนอย่างดีมากมากมาตลอด
นี่ใช่เรื่องในการ
เจ๊ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับทุกๆเสียงในหมอบาย
ชาวข้างหมู
ขอบคุณมากเลยพี่
ชาวข้างหมูขอบคุณมาก
เออขอบคุณมากนะ
นะครับพวกวัยรุ่นขอบคุณมากพี่
ขอบคุณมากมากเลย ขอบคุณทุกเสียงเด็กให้ให้พี่อาลุงวอนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากมากครับตอนนี้
ฟังนูนขอบคุณมาก
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วพี่น้องที่เราช่วยกัน ขอบคุณหมาขอบคุณหลานปอหายใจด้วยน้องนะขอบคุณมากมากน้องบ่าว
หายหรือยังจะบอจะบอดีขึ้นหรือยัง
ขอให้ให้ในเร็ววันให้กำลังใจให้ในเร็ววัน
สู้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 ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณหลานน้องปอหายใจด้วยนะ ขอบคุณหมาเด้อขอบคุณ มากๆเลย
ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับเราคุณเลย
ขอบคุณมากครับ
ความตั้งใจพี่น้องบอกคะแนนอันบริสุทธิ์ยังไม่อายฟ้านะครับนี่ความเพราะสร้างการไหม
ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณมากเออ เออเออร้อยสุดยอด
โมเดียวได้ประสบความสำเร็จแล้วแต่เกียรติทองสุขรา
อะไรเดี๋ยววะ รู้จักเหรออ่าไปดูกับมันเออขอบคุณนะ
อ่า
สุดยอดเออเอาก่อนพบกันถึงนู้น
ครับ
น้องตั้งก็เดียวไปถึงที่แยกปันดำเราเลี้ยวซ้ายก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวไปได้เลย
ไปหาใจในแล้วเราไปเลี้ยวกลับเท้าซ้ายก่อนมงคล แล้วก็ออกซ้ายคิดแต่
อ่า
เดี๋ยวพออีกคิดเก้าใต้สาม
ลองทำคนมาพอดีกันแต่เธอขอบคุณมากนะ
ก็คือไปขึ้น ตัวว่าใจใน
น้องเสียบน้องเสียบ นางผ้าพื้น
ขอบคุณมากนะพี่นะ ขอบคุณครับ